เมื่อเรามองไปยังองค์พระพุทธรูปเบื้องหน้า เราจะเห็นใบหน้าที่สงบนิ่ง อ่อนโยน ราวกับกำลังบอกเราว่า ให้ใจของเธอค่อยๆวางทุกอย่างลงก่อนนะ พระพักตร์ที่ผ่อนสงบ ดวงตาที่หลุบลงอย่างเรียบง่าย เหมือนกำลังชี้ให้เรารู้ว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่ซ่อนอยู่ในใจที่รู้จักหยุด รู้จักปล่อย เมื่อเรายกมือขึ้นพนมไหว้ เราไม่ได้ไหว้เพียงองค์พระที่เป็นรูปปั้น แต่เป็นการไหว้คุณธรรมทั้งหมดที่พระองค์ตรัสรู้ ไหว้ความเมตตา ไหว้ความอดทน ไหว้ปัญญาที่นำทางมนุษย์ให้พ้นทุกข์ พระพุทธรูปในปางสมาธิ สอนให้เราค่อยๆวางความฟุ้งซ่านลง ให้ลมหายใจนำพาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันที่แสนสงบ พระพุทธรูปในปางมารวิชัย เหมือนกำลังบอกเราอย่างอ่อนโยนว่า ทุกอุปสรรคมีไว้ให้เราเดินผ่าน ทุกความยากมีไว้ให้เราเติบโต ส่วนพระหัตถ์ประทานพร เปี่ยมไปด้วยความเมตตา ให้ผู้ฟังรู้สึกว่า ยังมีความหวัง ยังมีความอบอุ่น ยังมีแสงสว่างนำทางอยู่เสมอ ในเวลาที่จิตใจเหนื่อยล้า เพียงนั่งเงียบๆต่อหน้าองค์พระ มองพระพักตร์ที่สงบ แล้วปล่อยลมหายใจเบาๆ เราจะรู้สึกว่า ความทุกข์ในใจค่อยๆคลายลง เหมือนละลายหายไปทีละน้อย เพราะพระพุทธรูปคือสัญลักษณ์ของธรรมะ และธรรมะคือความจริงที่อ่อนโยน คอยเตือนเราว่า ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ ทุกอย่างผ่านไปได้ และหัวใจของเรานั้นสามารถสงบได้ หากเรายอมให้มันสงบ ขอให้แสงแห่งธรรมจากองค์พระผู้สงบนำพาใจของเราให้พบความสบาย ความผ่อนคลาย และความสงบอย่างแท้จริง